แล้วทีมงานวันนี้ครับ
อืม
ทีมงาน
จริงๆทีมงาน
อ๋อทีมงานใช่ไหม
งานแต่งเราเนี่ยไม่
ผมก็ฟังเป็นทีมงานผมก็นึกถึงเพื่อนผมใหญ่เลย
ทีม
<laughs> ก็คือทีมงานไม่มีครับ งานของผมอยากจะบอกว่าแสนจะเรียบง่ายนะไม่มีธีมไม่มีอะไรหวือหวาไม่มี อะไรที่รู้สึกว่ามันเกินไปผมอยากจะ ได้ความเรียบง่าย ผมมองว่าความเรียบง่ายเนี่ยสวยงาม
พูดง่ายๆคือเหมือนกับว่าความรักตอนเนี้ยทั้งคู่ดำเนินรอยตามคุณพ่อหรือเปล่า คือความมองว่าเป็นในเรื่องของความเรียบง่าย
ความเรียบง่ายเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของที่คุณพ่อเคยสั่งสอนมาแต่ผมไม่ใช่ ประเภทที่ว่าจะตามคุณพ่อทุกอย่างไม่ใช่คือเราไม่จำเป็นต้องตามคุณพ่อแบบ 100% แต่เราจำคำสอนที่ผมรู้สึกผมชอบและนับถือ ที่ผมถึงยกให้คุณพ่อเป็นบุคคลแบบอย่างของผมผมจำคำสอนพวกนั้นมาใช้กับชีวิตผมเพื่อที่จะใช้ในรูปแบบของตัวเองแต่ไม่ใช่ว่าเราต้องเป็นเหมือนคนอื่นทั้งหมด ครับผมเนี่ยครับผมมองว่าความเรียบง่ายเนี่ยมันสวย แม้แต่ในงานผมนะครับงานผมเป็นงานแต่งงานที่ไม่มีเค้กนะฮะ งานแต่งงานผมไม่มีตัดเค้กนะครับผม ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างด้วยเหตุผลที่ว่า เค้กไม่ใช่ธรรมเนียมของเรา เป็นธรรมเนียมของเมืองนอกนะฮะส่วนงานฉลองเนี่ยเราจัดเพราะว่าเป็นงานฉลองพิธีมงคลสมรสเราจึงจัดงานฉลองนะแต่ว่าเค้กเนี่ยผมมองว่ามันเป็นธรรมเนียมเมืองนอกทางผมเลยจัดเป็นอย่างอื่นแทนนะ ซึ่งทางของผมเนี่ยจะไม่ใช่ตัดเค้กแต่จะเป็นยอด ดอกไม้และข้างบนเป็นพวงมาลัย เราจะเปลี่ยนจากการเดินไปตัดเค้กเป็นเดินไปเอาพวงมาลัยที่อยู่บนยอดสูงสุดแล้วเอาพวงมาลัยอันนั้นเนี่ยมากราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ เพื่อให้เข้ากับการฉลองในแบบของไทยเรา คนไทยเรานับถือพวงมาลัยให้ญาติผู้ใหญ่ครับผมเลยเลือกที่จะเป็นแบบนั้นดีกว่า
วันนี้มีของขวัญอะไรให้แก่กันไหมคะ ของขวัญมีอะไรให้แก่กันไหม
ของขวัญนะครับ ใจครับ ใจที่ดีเป็นพิเศษ ไม่มีของอะไรที่หวือหวาหรือมากมายหรือว่าต้องเอามา สรรสร้างเพื่อให้มันดูสวยงามให้ดูรู้สึกว่าฉันทุ่มเหลือเกินฉันให้เหลือเกินไม่จำเป็นนะ คู่รักของผมไม่จำเป็นต้องมา เอามาให้ดูกันว่าสินสอดเท่าไหร่หรือว่ามากมายแค่ไหนที่จะให้ต่อกันไม่ครับ เรารักกันเรารักที่ใจเรารักกันเราไม่ได้รักกันที่นามสกุลหรือฐานะหรือยศถาหรืออะไรครับ เรารักกันด้วยใจ
แล้วทับทิมล่ะคะมีของขวัญอะไรให้
ถ้าเป็น รูปธรรมเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยก็ไม่ได้เตรียมนะคะ เพราะว่าของขวัญที่อยากจะให้พี่ปลื้มก็คือความดีความสม่ำเสมอ แล้วก็ให้กำลังใจอยู่เคียงข้างตลอดไปนะคะ
เพื่อนๆใน VRZO เขาว่ายังไงกันบ้างครับ
ไปไหนละ
เพื่อนๆใน VRZO อะครับ ผมก็ไม่เห็นพวกเขาจะว่าอะไรกันนะฮะผมก็เห็นรู้สึกเขาก็ปกติดีก็ดีใจครับเพื่อนๆผมเชื่อว่าเขาก็ดีใจกันทุกคนที่ เพราะว่าเพื่อนผมใน VRZO แค่ให้ยกคนที่สนิทที่สุดนะก็มี2คนคือจอร์จกับอิสระ2คนนี้เป็นเพื่อนกับผมมาตั้งแต่5ขวบอะครับ20ปีพอดีครับเป็นเพื่อนกันมาผมคิดว่า2คนนี้น่าจะดีใจกับผมมากที่สุด รวมถึงทีมงานคนอื่นๆในบริษัทผมที่เพิ่งเข้ามาแต่ก็รักใคร่กลมเกลียวกันดี
ค่ะ
วางแผนฮันนีมูนยังครับ
ฮันนีมูนนะครับ
อ่า
ไม่อยู่ใน list เลยครับผมฮันนีมูนเพราะว่าวันนี้แต่งงานวันเสาร์เนาะ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์9โมงมีงานต่อเลยครับ ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวหรือว่าได้ไปพักผ่อนเลยเพราะว่าคิวงานของผมกับทับทิมเนี่ยเตรียมไว้จนถึงกลางกุมภา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยฮันนีมูนเนี่ย
วาเลนไทน์
น่าจะห่างไกลเหลือเกินฮะ
วาเลนไทน์เปล่าครับ
วาเลนไทน์อะครับวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็ไม่เคยได้โรแมนติกหวานกันเลยฮะวัน
ปีหน้าครับ
นะครับ
ฮันนีมูนวาเลนไทน์หรือเปล่าครับ
อันนี้ อนาคตก็ไม่ทราบเลยว่าคิวงานจะเป็นยังไงแต่ว่ายกตัวอย่างฮันนีมูนเอ้ยไม่ใช่ฮันนีมูนวาเลนไทน์ปีที่แล้วนะคะก็รู้สึกว่าพี่ปลื้มเนี่ยจะเอาดอกไม้มาให้ตอนถ่ายรายการเหมือนกันก็คือทุก moment เนี่ยจะต้องถ่ายรายการอยู่นะคะ
อ่า
เพราะว่าทำงานด้วยกันตลอดก็เลยไม่ได้คิดว่าเรื่องฮันนีมูนเป็นเรื่องสำคัญคือเมื่อไหร่ที่เรามีเวลา มีอะไรพร้อมอะเนาะคือไม่ต้องมีคิวงานที่แน่นแล้วก็ค่อยไปก็ไม่เป็นไรเมื่อไหร่ก็ได้เรื่องเที่ยวค่ะ
ไม่รีบครับ
ค่ะมีท่านไหนถามไหมคะ
ทับทิมเป็นคนที่ พิเศษที่สุดในชีวิตผม ผมไม่เคย ถ้าไม่นับคุณพ่อคุณแม่นะครับผมไม่เคยเจอใครพิเศษเท่าทับทิม ทับทิมเป็นผู้หญิงที่พิเศษมาก เป็นคนที่พิเศษจนผมไม่น่าเชื่อว่าจะได้มาเป็นภรรยา
เอ้ย ถูกแล้ว
ผมภูมิใจในทับทิม
มันจริงๆมันมี บางทีบางเรื่องมัน พูดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้นะคะว่าเรารู้สึกยังไงแต่ก็ รักพี่ปลื้มจริงๆนะคะ ก็ อยากจะบอกพี่ปลื้มว่า ขอบคุณนะคะขอบคุณแล้วก็จะคอยอยู่เคียงข้างเขาเพราะว่าเขา ทำงานหนักนะคะเขามีหน้าที่ของเขาเขาเป็นนักคิดค่ะเขาจะมีจุดมุ่งหมายของเขาเยอะแล้วก็ จะคอยส่งให้เขาไปถึงจุดมุ่งหมายที่เขาอยากทำทุกอย่างค่ะ
ค่ะมีใครมีคำถามต่อไหมคะ
ก็อยากจะบอกทับทิมว่า มัสคาร่าเลอะครับ นะฮะ
ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะเลิกขี้แงสักทีเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณครับ
หอมแก้มโชว์ได้ไหมครับ
อย่าเลยครับ ไม่เหมาะกับคู่ผมสุดๆเลยฮะเรื่องที่หอมแก้มโชว์จุ๊บโชว์เนี่ย ไม่เหมาะกับคู่ผมจริงๆนะฮะคู่ผมเนี่ยไม่ชอบอะไรหวือหวาจริงๆไม่ชอบโชว์ไม่ชอบโชว์เนี่ย
ถ่ายรูปคู่นิดนึงนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะไม่มีคำถามแล้วใช่ไหมคะ
ขอยืนดีกว่า
อ่ะ
ค่ะ โอเค
ครับผม
ถามได้เลยค่ะ
<laughs> เลอะไหมคะเลอะไหม
ถามไหมคะ
นี่ เลอะนิดนึง
ถามใหม่อีกสักรอบก็ได้ค่ะ อ่ะ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับผมครับ
ความรู้สึกที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแบบเป็นยังไงบ้างคะที่ผ่านมา
นั่นแหละครับผมโอเคครับผม
โอเค
ฮะความรู้สึกนะฮะก็อยากจะบอกว่าดีใจครับ ดีใจที่รู้สึกได้ให้เกียรติผู้หญิงคนคนหนึ่งอย่างเต็มที่ ผมมองว่าผู้ชายเราให้อะไรผู้หญิงได้ไม่กี่อย่างหรอกครับ ไม่กี่อย่างจริงๆที่ชัดเจนและจะให้เป็นความสุขของเขาได้จริงๆเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่ลูกผู้ชายอย่างเราให้ผู้หญิงได้จริงๆเนี่ยคือให้เกียรติ ผมให้ความสำคัญกับคำคำนี้อย่างมหาศาลนะครับคำว่าให้เกียรติ ผมเป็นมนุษย์ที่ให้เกียรติคนอื่นอยู่เสมอ ถ้าเราให้เกียรติคนอื่นตัวเราย่อมมีความสุขนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกับผู้หญิงคนคนเดียวที่ผมจะรักเนี่ย ผมได้ให้เกียรติเขาโดยการที่ผมสารภาพรักเขามาใช้ชีวิตร่วมกับเขาทำทุกอย่างอย่างถูกต้อง ผมมองว่าผมได้ให้เกียรติผู้หญิงคนนี้ผมมีความสุขมากแล้ว
ค่ะ ลืมคำถาม <laughs> กำลังซึ้งกับคำตอบ
ครับ
อะไรนะคะ ก็ มันน่าจะมีอะไรพิเศษพิเศษกว่า
ครับ
วันปกติที่เราทำงานร่วมกันขึ้นอีกเยอะค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องการดูแลเอาใจใส่ take care อะไรทุกอย่างเนี่ยคือนอกเมื่อก่อนเราอาจจะแคร์แค่ตัวเองอยากทำอะไรก็ทำหรือว่าเขาอยากจะทานอะไรก็เรื่องของเขาแต่ว่าคือตอนนี้เนี่ยก็ต้องใส่ใจกันมากขึ้นค่ะคือทุกอย่างคือการ
ครับ
sharing ก็คือต้องมีการแบ่งปันทั้งทุกอย่างไม่ว่าจะความรู้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่ในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะ
ครับเวลาครับทีมเขาทำข้าวคลุกปลาทูให้ผมผมอาจจะได้ปลาเยอะขึ้นนะอะไรเงี้ยเขาอาจจะดูแลผมดีขึ้นนะฮะครับผม
บทบาทหน้าที่ภรรยา ตรงนี้รู้สึกยังไงบ้างกับคำนี้ค่ะเพราะผู้หญิงเราจะมีบทบาทมากขึ้นในชีวิตอยู่แล้วสำหรับหลังจากการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ จริงๆนะตอนนี้นี่ยังไม่เห็นถึงความ ลำบากยากเย็นนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราก็ดูแลเขามาเรื่อยๆเราก็เลยรู้สึกว่าเวลาที่เรารักใครจริงๆเนี่ยทำอะไรมันก็จะไม่เหนื่อยค่ะมันอยากจะทำด้วยความเต็มใจก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เหนื่อยไม่ได้รู้สึกว่ามันยากลำบากอะไรเลยอะค่ะสำหรับทับทิมนะคะ
ปลื้มคะเขาทับทิมเขาดูแลยังไงบ้างดูแลดีไหมคะ
ดีครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไปนะฮะผมไม่ทราบว่าผู้หญิงคนอื่นเก่งแค่ไหนนะฮะ จะซักผ้าเก่งถูบ้านเก่งทำอาหารอร่อยทำอาหารได้ทุกชาติร้อยอย่างพันอย่างอันนี้ไม่ทราบนะแต่ว่า ในส่วนที่ ผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาจะดึงความสามารถของเขาออกมาทั้งหมดเพื่อดูแลผมเนี่ยมันน่าประทับใจตรงนี้ครับ มันไม่ใช่ผู้หญิงที่เก่งแล้วดึงความมันไม่ใช่รูปแบบที่ว่าผู้หญิงที่เก่ง แล้วดึงความสามารถมาใช้กับเราแค่สัก 10% เงี้ย เราจะดีใจไหมฮะต่อให้ 10% นั้นมันยิ่งใหญ่แค่ไหนแต่มันก็แค่ 10% แต่ผมเชื่อว่าทับทิมเนี่ย น่าจะเกิน 100% เลยที่เขาเคย เหตุการณ์ต่างๆที่เคยซึ้งกินใจกันมามันเกิน 100% กับความสามารถของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาจะให้ผู้ชายคนหนึ่งได้ สิ่งที่ผมประทับใจคือตรงจุดนี้
ทับทิมคะปลื้มเขาหวานหวานขึ้นไหมคะพอแต่งงานแล้ว
อ๋อ
อืม
ขอนึกก่อนนะคะหวานขึ้นไหมเหรอคะ
อืม
อืมมีนิดนึง
<laughs> ฮะ
ก็หวานขึ้นนะคะจากไม่ค่อยอะไรยังไงก็คือเวลาเดี๋ยวนี้เนี่ยไปที่ไหนก็จะโอเคกล้าที่จะจับมือแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะกล้าที่จะแบบ ประคองนะคะซึ่งปกติเวลาเราทำงานหรือไป ที่ต่างๆก็เขาก็ไม่เคยจะแบบ ทำอะไรอย่างงี้จับมือเนาะไม่อย่างนั้นค่ะ
ผมเป็นคนขี้อายฮะตอนผมคบกับทับทิมผมไปห้างกันไปอะไรกันผมคือไม่เคยมีรูปหลุด
เดินห่างกันแบบ
ที่แบบว่าเดินกอดกันควงเดินขึ้นบันไดเลื่อนไปสักพักหนึ่งไปหอมแก้มแฟบเงี้ย คือ ไม่มีครับเพราะว่า ผม ยืนยันเรื่องให้เกียรติจริงๆผมไม่อยากเหมือนกับ ผมเห็นหลายคู่นะฮะเด็กวัยรุ่นเนี่ยที่พยายามแสดงความรักต่อหน้าคนอื่นผมมองว่ามันไม่ได้สวยงาม ผมมองว่ามันเป็นการกระทำที่ลดค่าผู้หญิง เพราะว่าสถานที่ก็ไม่ถูกเวลาก็ไม่ควรคนที่ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ผมเลยไม่อยากจะทำอย่างนั้นกับคนที่ผมรัก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยดูอาจจะดูไม่หวานดูไม่โรแมนติก แต่ว่าต่อจากนี้เนี่ยก็คงจะได้หวานได้โรแมนติกเต็มที่แล้วเพราะว่าทุกอย่างมันถูกต้องแล้ว
พ่อแม่ของทั้งคู่ยุเรื่องให้แบบมีลูกได้แล้วบ้างหรือยังคะ
ไม่เลยครับไม่เลยครับผมเรื่องมีลูกเนี่ยอย่างที่กล่าวไปนะฮะว่าน่าจะอีกประมาณ6 ปีเลย อีกนานครับตอนนี้อยากจะทำงานเต็มที่ อยากจะทำงานได้โดยวิ่งได้เต็มที่จากเดิมที่เป็นเดินตอนนี้ก็อยากเป็นวิ่งเลยอยากทำงานเต็มที่จริงๆเพราะว่าเป็นคู่รักบ้าทำงานอันนี้บอกตรงๆเลย อย่างที่กล่าวไปนะฮะ 85% คุยแต่เรื่องงานครับจะไปฮันนีมูนผมยังคิดไปถึงขั้นว่าจะไปถ่ายอะไรเก็บมาดีเพื่อให้เด็กไทยเขาได้ดูกันว่าเมืองนอกมันเป็นอย่างนี้นะนี่นั่นโน่นนะ
แฟนคลับพยักหน้านะ
ครับผม
อยากดูอยากดู
ครับอยากดูฮะเนี่ยครับก็คือมันคือความสุขของเราความสุขของเราคือการได้ทำงานจริงๆ แต่สุขของผมแต่ก่อนหน้านี้คือการทำงานอยู่แล้ว แต่มันสุขมากขึ้นไปอีกเมื่อเราได้ทำงานกับคนที่เรารักและไว้ใจได้ เราเลยรู้สึกสบายใจกับตรงนี้มากโชคดีครับที่ทับทิมเขาอยู่กับผมได้เพราะเขามีความชอบคล้ายคลึงกับผมคือชอบทำงานเหมือนกันเราไม่ได้มองว่าการทำงานเป็นอะไรที่เหนื่อยรู้สึกว่าโอ้ต้องไปอีกแล้ววันจันทร์อีกแล้วต้องไปอีกแล้วไม่เรามองว่าเย่ ได้ทำงานอีกแล้ว เราเป็นคนคิดอย่างนี้จริงๆผมเลยสามารถคบกับทับทิมดูใจกันมาได้จนทุกวันนี้เพราะทับทิมไม่เคยจะมางอแงว่าจะไปทะเลจะไปดูหนังจะไปกินข้าวจะไปสวนรถไฟจะไปนู่นนี่นั่นนู่นไม่ฮะคือไม่เคย เลยแม้แต่ครั้งเดียวอะคุยก็คุยกันแต่เรื่องงานจริงๆว่าเดี๋ยวเราไปคุยงานที่นี่กันนะไปกัน
Make you smile
ผมเลยรู้สึกสบายใจ
whenever you're sad.
ไม่เหนื่อยครับ
Carry you around when your arthritis is bad. All I wanna do is grow old with you. I'll get you medicine when your tummy aches. Build you a fire if the furnace breaks. So it could be so nice growing old with you. I'll miss you.